คือโบนัส
โอ
ที่อื่นมีไหมอ่ะ
้ ไม่มีสิที่อื่นเฮ้ยข้าวเปียกข้าวชื้นข้าวนั่นข้าวนี่หักแล้วหักอีกอ่า
หักอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้ถ้าเราดูแลดีเปอร์เซ็นต์เราก็ได้สูง
อืม
เราก็ได้แพงแล้วจะมีโบนัส
ครับผม โอ้ดีมากเลยนะ
อย่างปีนี้เขาก็อะไรก็มีของให้พนักงานพวกในกลุ่มก็แล้วแต่เขาเราเลือกป้าก็เลยอยากได้ปุ๋ยก็เลยเอาปุ๋ยมา 3 กระสอ้บอันนี้เขาให้เลยนะ
โอ โห ดีมากดีมากดีมาก
ให้ปุ๋ยมา3 กระสอบ
อืม
อีกเขาให้ข้าวพันธุ์ฟรีมาอีก20 กระสอบป้าก็ขายเพราะว่า
อือหือ <laughs> นา4 ไร่นะเหลือกินเหลือใช้เลยนะโอ้ดีจังเลย
นา 4 ไร่เนี่ยป้าหยอดนะ
<laughs>
6 โลอ่ะ
นิดเดียวเองนะเฮ้ย
นิดเดียว
4 ไร่6 กิโลทำไมมันน้อยจังเลย
ยอด เขา
ครับผม
เพราะว่าเราดูแลน้อยข้าวนามันแค่นี้เราว่าคิด
4 ไร่นี่สบาย
ว่าดูแล
นอนมาเลย
คิดว่าดูแลได้อะนะ
<laughs> อ่า
เพราะหลายเจ้าเห็นเขาเป็น10 ไร่เขายังดูแลได้เลยนะ
ผมถามนิดหนึ่งข้าวพันธุ์นี่ดูแลเหมือนข้าวปกติเราไหม
มันก็ดูแลเหมือนข้าวปกติแต่ตอนที่ว่าเราจะบรรจุถุงอะ
อืม
เราต้องทำความสะอาดให้เขา
อ๋อต้องร่อนต้องอะไรนะ
ไม่ต้องร่อนต้องอะไรอย่าให้มีสิ่งเจือปนอะไรเนี่ยนะ
อ่า มันถึงจะเป็นข้าวพันธุ์ได้
แต่สมจะเป็นข้าวพันธุ์ที่ว่าสมกับราคาที่เขาซื้อใช่ไหม
ครับผม
เพราะเราคือเราขายค่อนข้างแพงใช่ไหม
ครับผมอืม
เราก็ต้องทำดีให้เขาอะ
ผมเข้าใจแล้วถ้างั้นอ่า
ไปโออิซิสนี่มันคือ ส่งต่างประเทศอะมันก็ค่อนข้างจะกฎเกณฑ์เขาเยอะ นะ
ป้าครับป้าบอกว่าตอนนี้เห็นผลกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
พอใจ
พอใจ
80แล้วล่ะ
80แล้วเหรอ
80ละ80ละเพราะว่ามันแน่นเปี้ยแล้วนะ
อีก อีก20%นี่มันคืออะไร
คือผลผลิต <laughs> เราผลผลิตแล้วเราก็จะเช็คดูว่าจะมีข้าวปนหรือเปล่าเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
คือเราทำลงทำข้าวพันธุ์แล้วจะไม่มีปนเลยนะข้าวปนข้าวอื่นปนนะ
ครับผม อืม
ก็ต้องเน้นตรงนี้แหละ
ครับผมคือกระบวนการของเรามาตรงนะ
โอ้
อ่า
ละเอียดละเอียด
ละเอียดมากแล้วนะ ไม่มีผิดพลาดแล้วนะ
รู้ เราก็อุตส่าห์เผาเขาก็อุตส่าห์มานี่เดี๋ยวเขามาตรวจฉันก็เจ๊งอีกอะดิ
อืม นาอินทรีย์ห้ามใช้เคมีเลยใช่ไหม
ข้าม
แล้วต้นข้าวมันจะโตได้ยังไงล่ะ
ไปดู
ใช้ขี้วัวขี้ควายนะ
ที่กลัวเขาไอ้ตัวปุ๋ยของเขามีขายนกกระเรียนเนี่ยสกตเขาก็มีขายเขาจะให้ใช้ยี่ห้อนี้พวก
อ่า ครับผม ยี่ห้อเดียว
ยี่ห้อเดียว
อ๋อ แสดงว่ายี่ห้อนี้คือยี่ห้อที่ได้รับ การการันตีว่าเป็นอินทรีย์นะ อ๋อ
คือของบริษัทเขาของอะไรเขาหรือเปล่า
ครับผม
อย่างนี้หรือเปล่าพวกเราก็เพิ่งเข้าใหม่เนาะเราก็ไม่ค่อยรู้
อืมอืม
อะไรกับเขา
ครับผม แต่เกิดมาผมก็ไม่เคยได้ยินนะว่าทำนาจะได้กำไรนะ
ทำไงได้กำไรมันก็ได้นะพูดถึงว่านะ
อืม
มันก็ได้นะ
อยู่ที่ได้น้อยได้มากเนาะ
มันอยู่ที่ว่าเราจะบริหารอย่าง
อืมบริหารยา
จ้าก็ดูแลเราจะไปใช้อะไรไอ้ก็จ้างเขาอะไรเราทำได้เราทำก่อน
อ๋อ
อะไรก็จ้าง
ครับผม
อะไรก็ให้เขาคนอื่นเขาจะทำเหมือนเราป่ะเราต้องเรียนรู้เอง
อืมอืม
ใช่ไหม
ครับผม
ไอ้คนที่พูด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 แล้วก็ไม่ได้ลงมือทำเองอ่ะ
อืม
สู้เราทำเองไม่ปัญหา เจอปัญหาเราแก้เองเรารู้เองคือเราเรียนรู้
อืม ครับผม
คนอื่นเขาพูดแต่เขาไม่ได้ทำอ่ะ
แล้ว พูดได้อย่างเดียวนะ
เขาเคยทำไหมเขาอาจจะฟังคนอื่นพูดมา
อีกทีนะ
โอ้เขาพูด
อ๋อ
นี่
นี่นะ
นี่
อาณาจักรของอาป้านะ
<laughs>
โอ้
ไหม
โอ้เป็นแถวเป็นแนวเลยนะป้านะ
เป๊ะไหม
อ่า
นี่ขนาดไม่มีน้ำเนี่ยไม่สวยแล้วล่ะ
โอ้ สวยมากเลย อันนี้คือขี้วัวขี้ควายนะ
เดี๋ยว
โอ้กอมันใหญ่มากเลยป้านะ
แล้วลงไปทำไมแต่มันลื่น
อ่า กอใหญ่มากเลยนะ
แต่หญ้าก็เยอะเหมือนกันแต่ต้นข้าวมันก็มีป้าภูมิใจว่าต้นข้าวมีนี่มันก็ไม่ตายแล้ว ใช่ไหม
ปกติบางคนข้าวยังไม่งอกเลยนะอันนี้เริ่มทำตั้งแต่ช่วงไหน
บานเมื่อวันที่15
15เดือน
พฤษภา
พฤษภา
เพราะว่าเราต้องตรวจรายละเอียดให้เขา
โอ้จดเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ
ทุกอย่าง
ครับผม
ต้องตรวจสอบได้
อืม
อย่า
ครับผม
มันโชคดีป้าได้จังหวะไงเพราะว่าตอนบานเนี่ยมันมีน้ำไง
ครับผม
หญ้ามันก็ไม่ค่อยขึ้น
อ่า
ใช่ไหมเริ่มปลูกต้นไม้แล้ว
เริ่มสวยแล้วนะป้านะนี่เราใส่ปุ๋ยตอนไหนนี่
อันนี้ใส่ทีเดียวเลยตอนที่หวานเลย
ฮะ
ตอนหวานทีเดียวแล้วใส่แล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้วแล้วต้องใส่อีกไหมนี่
ตอนหวาน ถ้าขยัน ถ้ามีน้ำป้าคิดว่าจะป้าเอามาใส่เคมีนะถ้ามีน้ำพวกน้ำหมักอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าจะไอ้นี่ป้าก็จะให้ฮอร์โมนตอนที่เขาเริ่มตั้งท้องถ้าคนขยันเขาใช้น้ำหมักพวก
อืม
น้ำซาวข้าวน้ำอะไร
อืม
งานฝั่งนู้นเขาทำ
ครับผม
เขาก็สอนอยู่นี่แต่ทำฝั่งนู้นเขาทำเขาก็ แต่เราปัญหาคือจะแบกถังเนี่ยนะ
มันยากนะ
สวยไหม
สวยครับป้า
เนาะ
เป็นแถวเป็นแนวดีแล้วก็ดูแล้ว
ดูแลง่าย
มีอนาคตเลยนะผมว่านะ มีความหวังเลยใช่ไหมนี่
หวังดิ
มีความหวังนะ
ทำ อะไรต้องหวังดิ หวังนี่ตังน้อยเราก็ต้องหวัง
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
ไม่ผิด ได้นิดได้หน่อยเราก็มีความหวังอะ
อืม แต่ผมชอบ
เนี่ยอย่างนี้อย่างหวังว่าจะให้ขึ้นนะ
หวังว่าจะให้ราคา
ราคาหัวขึ้นมานิดหน่อยก็ยังดีดิ
อืม
ใช่ไหมอ่ะโอ้โห
ครับผม
มาหลักพัน ใช้ได้ที่ไหนมาหลักพันนี่เกินเหตุแหละ
อืม ยากเกินไปเนาะ
ยังว่าจะโตนะได้2 เดือนแล้วเนี่ยนะเห็นไหมเดินสายตูดเลย
อืม
อันนี้ถ้าสมมติว่าป้าทำอินทรีย์นะ
อืม
จะมีถุงกระสอบปุ๋ยเคมี เราไม่ได้ใช้นะแต่มันอยู่บริเวณตรงนี้
อ่า
คือไม่ได้ละ
ยกเลิกเลย
เราผิดแล้ว
เขา เขามาตรวจได้เหรอ
ตรวจเขามีมาตรวจ
อืม
หลายรอบนะ
ครับผม
ยิ่งปีนี้ป้าหนักเลยต้องเข้ามาตรวจหนักบ่อยเลยเพราะว่าหนึ่งป้าหยอด ป้าจะเริ่มก้าวมาอีกแล้ว ทำข้าวพันธุ์ขาย
อืม
เริ่มก้าวมาอีกก้าวหนึ่งแล้วทำข้าวพันธุ์
ทำไมถึงอยากจะทำข้าวพันธุ์ขาย
มันแพงกว่า มันแพงกว่า โอ้28 25เธอไม่เอาบอก
แล้วมันต้องทำยังไงถึงจะได้ข้าวพันธุ์ทั้งนั้น
เยอะแยะ แต่ป้าว่าป้าผ่าน
กฎเกณฑ์ของข้าวพันธุ์นะ
แต่ว่าป้าผ่าน ก็มาปีที่แล้วเนี่ยป้าว่าประยังกระจอกกระจอกกับป้าก็ขายไปได้ไปแล้ว18 บาทอ่ะ
กิโลละ18 บาทนะ แต่ถ้าเป็น
เพราะว่าพอแต่ป้ามาติดตรงที่กรัมไม่ได้เพราะว่าตอนที่ป้าบรรจุถุงแล้วป้าก็ไม่มีคนช่วยยกเข้าร่ม
อ่า
ป้าก็ตากแดดคลุมผ้าใบอยู่ใช่ไหม
อ่า
พอเขาไปกระเทาะมันก็เลยเละ
อ๋อมันเลยแตกละเอียด
มันหัก มันหักป้าก็เลยเสียป้าก็เสียเปรียบตรงนี้
มาโดนแดดเนาะ อ๋อ
แต่ถ้าพวกเขาขึ้น40 ถึง 50นะก็17 18
ครับผม
เรามันก็คุ้มไหม
คุ้มครับ
โอ้มันดีกว่า8 หรือ 90 บาทใช่ไหมใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่
ราคามันก็ป้าว่าดีแล้วป้านี้ปีนี้ป้าก็เลยขึ้นทะเบียนลง
อืม
ทำข้าวพันธุ์กับเขา
ครับผม
เพราะว่าเราดูแลน้อยข้าวนามันแค่นี้เราว่าคิด
4 ไร่นี่สบาย
ว่าดูแล
นอนมาเลย
คิดว่าดูแลได้อะนะ
<laughs> อ่า
เพราะหลายเจ้าเห็นเขาเป็น10 ไร่เขายังดูแลได้เลยนะ
ผมถามนิดหนึ่งข้าวพันธุ์นี่ดูแลเหมือนข้าวปกติเราไหม
มันก็ดูแลเหมือนข้าวปกติแต่ตอนที่ว่าเราจะบรรจุถุงอ่ะ
อืม
เราต้องทำความสะอาดให้เขา
อ๋อต้องร่อนต้องอะไรนะ
ไม่ต้องร่อนต้องอะไรอย่าให้มีสิ่งเจือปนอะไรเนี่ยนะ
อ่า มันถึงจะเป็นข้าวพันธุ์ได้
แต่สมจะเป็นข้าวพันธุ์ที่ว่าสมกับราคาที่เขาซื้อใช่ไหม
ครับผม
เพราะเราคือเราขายค่อนข้างแพงใช่ไหม
ครับผมอืม
เราก็ต้องทำดีให้เขาอะ
ผมเข้าใจแล้วถ้างั้นอ่า
ไปโออิซิสนี่มันคือ ส่งต่างประเทศอะมันก็ค่อนข้างจะกฎเกณฑ์เขาเยอะ
ก็คือถ้าผ่านเกณฑ์ได้ยังไงก็ขายได้นะ
อ
อ่า
ย่างว่าสมมตินะราคาสมมติอย่างของในประเทศเราสมมติว่าข้าวพันธุ์เขาขาย20นะสมมตินะ
ครับ อืม
ไอโออิซิสของเราเขาจะบวกมาให้อีก4 บาท
ทำไม
คือเขาไม่รู้ว่าเขาจะบวกขึ้นมาให้เราอีก4 บาท
ไม่ใช่บวกลงนะ
บวกขึ้นสิ
ไอ้ยะ ดีจังเลย
เขาจะบวกขึ้น แล้วมันดีตรงนี้คือไง เขาจะมีส่วนต่างขายข้าวไปนะจะมีส่วนต่างให้เรา
ให้อีก
ให้อีกคือโบนัส
โอ
ที่อื่นมีไหมอ่ะ
้ ไม่มีสิที่อื่นเฮ้ยข้าวเปียกข้าวชื้นข้าวนั่นข้าวนี่หักแล้วหักอีกอ่า
หักอย่างเดียวใช่ไหม อันนี้ถ้าเราดูแลดีเปอร์เซ็นต์เราก็ได้สูง
อืม
เราก็ได้แพงแล้วจะมีโบนัส
ครับผม โอ้ดีมากเลยนะ
อย่างปีนี้เขาก็อะไรก็มีของให้พนักงานพวกในกลุ่มก็แล้วแต่เราเลือกป้าก็เลยอยากได้ปุ๋ยก็เลยเอาปุ๋ยมา 3 กระสอ้บอันนี้เขาให้เลยนะ
โอ ดีมากดีมากดีมาก
ให้ปุ๋ยมา3 กระสอบ
อืม
อีกเขาให้ข้าวพันธุ์ฟรีมาอีก20 กระสอบป้าก็ขายเพราะว่า
อือหือ <laughs> นา4 ไร่นะเหลือกินเหลือใช้เลยนะโอ้ดีจังเลย
นา 4 ไร่เนี่ยป้าหยอดนะ
<laughs>
6 โลอ่ะ
นิดเดียวเองนะเฮ้ย
นิดเดียว
4 ไร่6 กิโลทำไมมันน้อยจังเลย
หยอด
ยอดกับหวานอันไหนดีกว่ากัน
ยังไม่รู้ เพิ่งจะลองปีนี้
ไม่แต่ที่เห็นมานะเอา
แต่ถ้าพูดถึงประหยัดข้าวพันธุ์น่ะนะ ที่เห็นมานะแต่พวกที่รุ่นแรกที่เขาหยิบหยอดนะ
อืม
คนก่อนๆนะเขาว่าดีอ่ะ
อ่าก็
บางคนเขาก็บอกชอบว่าแบบยอดมันเป็นแถวใช่ไหม
ใช่เห็นแถวสวยเลยแหละอ่า
เป็นแถวสวยแต่ไอ้ที่มันเห็นโล่งตรงนี้บางคนก็บอกมันเป็นพื้นที่มันเยอะ
อ่า แล้วตกลงดีหรือไม่ดี
ป้าว่ามันดีนะป้าลองดู
อ่า
ไปป้าว่าดีนะ
ครับผม
ที่เขาหวานหลังนะเนี่ยเขายังสวยขนาดนี้
อืม
ถ้าตกมาเนี่ยหญ้าจะไม่ขึ้นเลย
ทำไมถึงบอกว่าตกมาหญ้าจะไม่ขึ้น
น้ำมันไม่ยังไง
อืม
มันยังไม่ได้อะได้เวลาเขาแล้วด้วย ได้เวลาเขาเจริญเติบโตแล้วด้วย
อืม
เฮ้ยอังเปา อังเปามึงจะเกินไปแล้วนะเปา เอาเอ้ย
คิดว่ามันจะขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ตายเลยดึงกินขนาดนี้นี่
ก็ไม่ถ้ามันหลุดก็ตายถ้ามันดึงหลุดก็ตาย
อ๋อ
แต่โดยมากจะไม่ค่อยหลุดหรอกคือเขาจะ กัดจนขาดแล้วไง
อ๋อ
กัดจนขาดแล้ว
กัดปึ๊ดปึ๊ดนะ
แต่ถ้ามีหญ้านะเขาจะไม่กินนะเขาจะเลือกกินหญ้า
ข้าวในนานะ
นั่นนะถ้าลงให้เนี่ยลองลงให้กินนะถ้าตรงไหนหญ้าเยอะๆเขาจะกินตรงนั้นแหละเขาไม่กินข้าวนะ
อ่า เขาเขาไม่กินข้าวแต่เขาจะกินหญ้าแทน
กินหญ้าแทนถ้าหนามเยอะ
อ๋อ
คือเขาชอบหญ้ามากกว่าข้าว
ครับผม โดยหลักธรรมชาติแล้วนะ วัวจะชอบหญ้ามากกว่าข้าว
นี่ ถ้าเกิดอีก2-3 วันไม่ตกนะป้าเอาไปลงแน่เลย ลงนานู้นแน่เลย
ให้กิน
ให้กินหญ้านะ
โอ้ <laughs>
เคยแล้วบ่อยด้วย
แสดงว่าเห็นกระทาแล้ว
เขาจะลงกินหญ้าหาหญ้า
ถ้าเราปล่อยลงไปในนาอย่างนี้นะ
กินหญ้ากินหญ้า
ถ้ามีหญ้ามันจะกินหญ้าก่อน
กินหญ้ากินหญ้า
อื ม
เขาอิ่มแล้วนะสุดหล่ออิ่มแล้ว
รู้ได้ไงว่าอิ่มครับ
ดู ก็ดูท้องเขาดิ ถ้าเดินอย่างนี้ ไม่กินแล้ว
เอื่อยๆนะ
ดูท้องเขาดิ
เหมือนกันแน่นนะเหมือนคนกินอิ่มนะ
นั่นน่ะ เห็นไหมไปกินหญ้าเลย
อ่า